สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูสวนผักคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะไปดูต้นทานตะวันก่อนค่ะ โอ้โห ออกดอกแล้วค่ะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีเมล็ดด้วย และเราจะไปดูนะคะว่าคุณยายทำอะไร อ้าว คุณยายทำอะไรคะ โอ้โห กำลังตัดดอกผักบุ้งนี่คะ โอ้โห ได้เยอะแล้วนะเนี่ย อื้อหือ ตัดแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้ว โอ้โห สวยมากเลย อะไรอะ นั่นมันดอกผักคะน้านี่ทุกคน นู่น คุณยายระวังล้มนะคะ โอ้โห ผักเต็มเลยทุกคน อันนี้คือผักคะน้านะทุกคน นี่ได้เด็ดได้แล้วหนึ่งอัน อื้อหือ โอ้ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปเด็ดอีกต้นนะคะทุกคน ต้นนี้แหละ โอ้โห ได้อีกแล้วทุกคน อื้อหือ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะเด็ดอีกต้นนะคะทุกคน อ้าว ได้ใบเดียวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดต้นนี้นะทุกคน อู้ เด็ดได้เป็นรากเลยทุกคน โอ้โห ดูสิ <laughs> เดี๋ยวให้คุณยายมาช่วยนะคะ คุณยาย ยายช่วยได้ไหม โอเค โอ้ ยายตัดแป๊บเดียวได้เยอะเลยค่ะ ยายจะตัดอีกแล้วนะทุกคน นี่ได้อีกแล้วต้นใหญ่มาก ตัดฉับฉับฉับ ได้อีกแล้ว โอ้โห เหมือนดอกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยค่ะ นี่ได้อีกแล้ว โอ้โห สวยมากเลย นี่นะทุกคน โอ้โห เยอะมาก ท่วมหน้าเราเลย ใหญ่กว่าหน้าเราอีก บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ